หญิงสาวต่างด้าวถูกทำร้ายไร้ที่พึ่ง วิ่งหนีตายอย่างไร้ความหวัง จนที่สุดเธอก็จบชีวิตและถูกขังแช่ไว้ในตู้เย็นบ้านนายฝรั่ง ชะตากรรมที่แสนหดหู่เกินบรรยาย จิตใจเหี้ยมโหดอันตกต่ำของมนุษย์ที่กระทำต่อเธอทำให้ดวงจิตของมะขินไม่เป็นสุข แม้ศพจะถูกพบ แต่วิญญาณของเธอก็ยังคงปรากฏตัว คอยหลอกหลอนทุกคนที่อยู่ในหมู่บ้าน และฉากหลอนฉากน่ากลัวของผีมะขินก็กลายเป็นภาพจำที่ทุกคนยังจำติดตาได้ดี ไม่ว่าจะเป็นฉากที่กลุ่มเด็กวัยรุ่นเข้ามาท้าทายถึงบ้านฝรั่ง เงาของผีที่ค่อยๆลุกขึ้นด้านหลังของพวกเด็กๆทำเอาเราขนลุกตาเบิกโพรงอีกทั้งยังตามมาสั่นประสาทได้อย่างต่อเนื่อง และนี่แหละครับคือความเฮี้ยนความน่ากลัวของผีมะขิน ผีสาวพม่าที่กลายมาเป็นหนึ่งตำนานผีดุในเมืองไทย